สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หมิวชวนทำกินจะชวนเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้ก็จะทำเมนูนะคะ แกงเห็ดค่ะนะคะ ใส่เห็ดใส่หมูสับนะคะ ใส่ชะอมค่ะ ก็จะมีนะคะกะหล่ำปีต้มค่ะ เพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันค่ะ ก็จะมีผักเดิมๆเนาะนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ก่อนทานอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้หมิวด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกัน ใครที่ยังไม่ทานข้าวมาทานกับหมิวได้นะคะ มาเลยมาจ้า ชิมเห็ดก่อนเนาะ เห็ดวันนี้ใส่ปลาร้าด้วยนะคะ กะหล่ำปี นะคะ ต้มตั้งแต่เมื่อวานนะคะ อร่อยทั้งสองเมนูเลยค่ะเพื่อนๆ มาจ้ามาทานด้วยกันนะคะใครที่ยังไม่ทานมาเลยค่ะ แกงเห็ดยั่วๆจ้าเนี่ยค่ะเพื่อนๆมาเลย อร่อยจริง อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ กินเองชมเองแต่อร่อยจริงค่ะ เพราะเราชอบทำกับข้าวที่แบบเข้มข้นแล้วไม่ชอบหวานมากไง อย่างกะหล่ำปีเนี่ยค่ะ ต้องต้มค้างคืนนะคะเพื่อนๆถึงจะอร่อย ถ้าต้มกินปุ๊บเลย มันก็กินได้แต่มันจะไม่อร่อยเท่ากับค้างคืนเนาะ มาจ้ามาทานด้วยกันเลย ต้องกินพริกโดดๆด้วยนะเนี่ย <laughs> อร่อยค่ะ จริงๆต้องมีพริกมะนาวนะคะ ยังไม่ได้ทำเลย ถ้ามีพริกมะนาวอย่างนี้เลยค่ะ เห็ดอร่อยมากเลย พอดีเมื่อวานได้เห็ดมานะคะ แล้วก็เช้านี้ก็มาทำเลย จะได้หวานๆ น้ำเห็ดอร่อยมาก แกงเห็ดก็ เครื่องแกงก็จะมีกระเทียม หอมแดงนะคะ พริก แค่นั้นนะคะ ลงไปตำนะคะ ง่ายๆ ทานก็ไม่อ้วนด้วยนะคะ อร่อยด้วย ใครมีกุ้งก็ใส่กุ้งนะคะ ไม่มีก็ใส่หมูก็แล้วแต่ อร่อยสุดๆเลย อาจจะมีเสียงลอดเข้ามาบ้างนะ เสียงเด็กๆข้างบ้านเขาเล่นกันนะคะ <laughs> เนาะ เห็ดด้วยนะคะ ต้มกะหล่ำปีก็ไม่ได้ยากนะคะ เพื่อนๆก็แค่ เราเอากะหล่ำปีมาแช่น้ำก่อนเลยเนาะ เพราะว่ากะหล่ำปียามันเยอะ แช่ไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้หรือถ้าใครมีเวลาก็แช่ทิ้งไว้เป็นชั่วโมงใส่เกลือลงไปแช่แล้วล้างน้ำหลายๆน้ำเลยนะคะ แล้วก็ หมูเราใส่หมู3ชั้นนะคะ แต่ถ้าใครจะใส่กระดูกหมูลงไปด้วยยิ่งหวานเลยนะคะ วิธีทำก็คือไม่ได้ยากนะคะ ก็คือเอาหมูนี่แหละลงไปผัด ให้หอมก่อนนะคะ เริ่มออกเกรียมเหลือง เราก็เอากะหล่ำปีลงไปผัดด้วยยิ่งหอมเลย เพราะถ้าเราเอากะหล่ำปีลงไปผัดนะคะ จะทำให้มันเข้าเนื้อนะคะ ผักต้มออกมาแล้วจะหอมมากๆเลย จะไม่ใช้วิธีแบบใส่หมูลงไปแล้วก็ใส่ลงกะหล่ำปีลงไปต้มเลย อันนั้น ที่บ้านจะไม่ทำอย่างนั้นนะคะ ที่บ้านจะเอามาผัดก่อน ผัดจนหมดเลย เอากะหล่ำปีลงไปผัดนะคะ ผัดจนมันสลดอาหาร จากนั้นเราก็เอาน้ำลงไปต้ม ง่ายๆ ไม่ยากเลยค่ะ อยากปรุงรสชาติแบบไหนก็ใส่เอาเลยค่ะ ที่บ้านก็จะใส่ซอสปรุงรสนะคะ ฝาเขียว แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาวตาเห็ดหอมนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมตาเห็ดหอมด้วยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปสัก2ช้อนนะคะ แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะ ให้มันมีรสชาตินิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่กะหล่ำปีมันหวานอยู่แล้วนะคะ ที่บ้านก็จะต้มบ่อยกะหล่ำปี เพราะชอบทานนะคะ อร่อยมากๆเลยกะหล่ำปี ใช้ไฟอ่อนๆค่อยๆเคี่ยวนะคะ ใส่น้ำแค่พอดีกับกะหล่ำปีนะอย่าใส่จนแบบท่วมเพราะว่าเวลาต้มไปต้มมาน้ำกะหล่ำปีมันก็จะออกมาอีก ถ้าเราใส่น้ำเยอะนะคะ มันเยอะเกินมันก็ไม่เข้มข้นมันต้องเอาแบบเข้มข้นเลยอะนะคะ ไส้อั่วนะ อร่อยมากๆ อร่อยจริง แกงเห็ดต้องทานร้อนๆนะคะ เสร็จแล้วทานเลยอร่อยมาก ร้อน <laughs> ต้องรีบทาน เดี๋ยวช่างจะมาทำยาแนว เพียงเท่านี้นะเพื่อนๆ ทานอิ่มแล้วค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้หมิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ